เพื่อเพื่อไม่ให้ว่าเวลาเราย่างไปใช่ไหมครับก็จะเกิดแรงดันในตัวเนื้อ มันดันตัวเนื้อมันก็จะดันความหวานรสชาติทุกอย่างมันจะกลายเป็นน้ำหยดลงมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเลี่ยงตัวตัวนั้น พอรู้สึกว่ามันจะนั่นปุ๊บเรากลับก่อน พยายามไม่ให้ไม่ให้มันมีน้ำอะไรหยดลงไปเลยครับผมนะครับนี่คือหลักในการย่างพวกเนื้อสเต็กหรือเป็นเนื้อลูกเต๋าหรือเนื้ออะไรพวกนี้ก็ดีเราจะย่างกันแบบนี้นะครับ
สายฟุ้งก่อน
ถ้า พอมันไปได้สักระยะหนึ่งปุ๊บเราจะบล็อกตัวทุกด้านให้มันให้มันค่อนข้าง นั่นก่อน ให้มันเกิดอาการสุกนะครับง่ายๆ อ่ะบล็อกสี่ด้านเลยใช่ครับบล็อกสี่ด้านเลย สังเกตถ้ามันมีน้ำหยดลงไปแปลว่าน้ำมันหยดแล้วควันมันขึ้นครับ ฉะนั้นเราพยายามอย่าให้มันให้มันขึ้น อ่าบล็อกมันไว้ทั้งสี่ด้านนะครับ นี่ อย่าให้อย่าให้มันมีด้านไหนที่มันทำให้น้ำมันหยดลงไปในหม้อได้เลย ครับตัวนี้เราจะเราจะเก็บความฉ่ำของตัวเนื้อไว้ได้ทั้งหมด แล้วพอมันแข็งทั้งสี่ด้านปุ๊บเนื้อมันจะเกิดอาการบวมเพราะมันไม่มีแรงดันออกนั่นแหละครับมันจะตอนนั้นแหละทานได้เลย
ดูพวกนี้มันถ่ายแล้วมันก็แบบ แย่แล้วดูแย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่แล้วได้โปรดส่งทันทีอย่างนี้เปล่า กูรู้สึกทรมานเหลือเกิน
นะครับ จริงๆบอกแล้วเนี่ยตอนถ้าถ้าเตา เนี่ย ถ้าไฟมันแรงมันก็นั่น เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างชิ้นเนี้ยเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะทุกด้านมันจะโดนความร้อนปิดหมดแล้ว ทีนี้มันจะไม่มีน้ำมันจะไม่หยดสังเกตว่าถ้าถ้าตาโดนย่างน้ำหยดควันขึ้น
น้ำหยดค่ะน้ำหยดค่ะเนทเนทย่างอย่าน้ำหยดค่ะ
อันนี้เราจะไม่ให้มันหยด
น้ำลาย
หยดน้ำลาย
น้ำลายหยด
น้ำน้ำลายน้ำลายเจ้าของด้วย
หยดเข้าไปนั้นแทนนะมั้ง
อ่า เนี่ยครับอย่างเงี้ยอ่ะจะอย่างเงี้ยเราบล็อกหมดทุกด้านแล้วเห็นไหมครับมันก็จะไม่มีแล้วเนี่ยทีนี้สักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันจะมันจะไม่มีทางออก ตอนนี้เราเรียกว่าสู่ขั้นตอนสุดท้ายเนื้อแบบว่าไม่มีทางไปน้ำไม่มีทางไป ครับผม
ไม่มีมวลน้ำไม่สามารถไปไหน
นี่ครับน้ำมันไปไหนไม่ได้มันก็จะบวมขึ้นเดี๋ยวมันบวมขึ้นแล้วทักเราก็จะทานนะครับผม
อีแบ็กก็บวมขึ้นไอ้แบ็กก็กินได้แล้วดิ
ถ้าถ้าผมว่าคำไอ้สรรพนามที่ทางคุณคุณสุประเดชตั้งไว้นี่ไม่ไม่ไม่ผิดหวังครับคำนี้ครับนุ่มน่าเกลียดเนี่ย แรกๆผมก็ผมก็จะถามลูกค้าก็ถามว่ามันอร่อยขนาดไหนผมก็บอกว่าพี่ลองหลับตานึกภาพเวลาพี่กินมัชเมลโล่รสเนื้อครับ มันจะเป็นแบบนั้นเลย
มันลาย
ฮะ นี่อย่างที่บอกว่าวันนี้พรุ่งนี้ทานได้นะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยทานทานได้เลยนะครับ
โอเคก็ปิดกล้องแล้ว